รุ่นนี้เป็นอ่า เป็นสปอตไลท์นะครับ ขนาดเล็กนะครับ เป็นโคมไฟนะครับสปอตไลท์ตัวนี้นะครับ สามารถติดห้อยแขวนได้นะครับนี่ ตัวนี้นะครับอุปกรณ์นะครับเอ่อ เขาเรียกว่าอะไรวัสดุทำจากอลูมิเนียมนะครับ ตัวนี้จะสามารถตั้งที่ขาตั้งกล้องได้นะครับนี่ การเปิดปิดจะมีไฟออกตรงนี้นะครับ ออกส่องตรงนี้ได้เป็นไฟฉายแล้วก็ออกข้างหน้านะครับ ไฟตัวนี้สว่างมาก แล้วก็สามารถสามารถชาร์จ ชาร์จแบตตรงนี้ไฟเข้าไฟออกได้นะครับ ใช้ฉุกเฉินได้นะครับ สามารถชาร์จแบต โทรศัพท์ได้นะครับ มีการบอกเปอร์เซ็นต์แบตนะครับ นี่กด นี่เห็นไหม โอ้สว่างมากนะครับนี่ตัวนี้เป็นสปอตไลท์นะครับ เรียกสปอตไลท์ได้เลยนะครับนี่ มีไฟตรงนี้ไฟ A ไฟ B นะครับ ออกด้านข้างแบบนี้นะครับ หรือกดพร้อมกันนะครับ นี่กดแช่นะครับ ก็จะเป็นออกตรงนี้นะครับนี่ สามารถกดพร้อมกันให้ไฟออกพร้อมกันได้นะครับ ตัวนี้ ใช้งานดีๆทนๆนะครับ มีไฟฉุกเฉินนะครับ แถมด้านหลังนะครับ จะเป็นแม่เหล็กด้วยนะครับ นี่เป็นแม่เหล็ก มีเหล็กนะครับ นี่ใช้งานติดไว้แบบนี้ได้เลยนะครับนี่ ตัวนี้นะครับน้ำหนักเบานะครับ เล็กกระทัดรัดแต่ส่องสว่างมาก สนใจนะครับกดที่ตะกร้าด้านล่างได้เลยนะครับ